แบเผู้เกียรติทุกท่านเข้าสู่นงานของเราในวันนี้ครับผมกับบุกกุบเฟสติวัลอร่อยกุบนบทุกครัู้เป็นครั้งแรกที่ได้ม,มางานแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่หนูกินแซ่บไแซ่บไหแซ่บแซ่บเพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบกินเผ็ด เพราะว่าหนูคิดว่าอันนี้มันกินเล่นแบบไม่เครียดได้อะอมันกินแล้วมันไม่รู้สึกเพลินๆนเนาะใช่ไหเพลิน ตัวตอนแรกคือชอบกินตัวขนมของเขาก่อน <Yeah. S 1> แล้วก็เลยเริ่มว่าอ,ย,อยากลองชิมว่าบุกๆเขาจตรสชาติเป็นยังไง uh huh. ซึ่งมันถูกต้องสำหรับคนไทยผมมาไม่ทานของเผ็ดต้องบอกยงี้ครับแต่ครั้งแรกที่ได้ทานเนี่ยต้องบอกว่าไปเจอแบรนด์นี้ที่บ้านของแก้มบุ๋มนี่แหละครับคือ uh huh. วันนั้นจะเป็นวันหลายก็ชอบเลยนะครับ รสชาติใหม่ของเราเนี่ยจะมาในเร็วๆนี้เลยเพราะนั้นเราผลิตในไทยเจ้าแรกและเราก็จะมีรสชาติแรกที่จะเป็นคนแรกที่ทําก็คือรสทะเลต้มยำนคเรื่องของบุกกรุบตัวนี้เคยทานหรือ,อยังครับเคยแเราเมื่อกี้ลองชิมด <c oughs> ูอเออ <c oughs> เป็นไงบ้างอร่อยครับ <c oughs> มัน,มน มันจะมีแบบเส้นๆที่ที่เขาทำมาีิครับผมมันทำให้เท็กเจอร์มันเวลาเรากินมันจะลง้ไม่คล้ายเรากินแมกกะพุดที่มันหนึบๆอร่อยอร่อยเท็กเจอร์เหมือนกันงั้นกินจุปะฮะเป็นไงเริ่มเต็มารู้กดี บุกกลุ่นุเพ็ดจัดชัดเพ็ดซิสเผ็ดซสซสจัดเจ้าชะทาลิ้นบุกรุบเต็มคำหมาล่าุ้มช็อซุ้มช็อล้วชุกชอของดีต้องลองยอดขายพุ่งปรีสุดยอดสามไปครับผมค่อยค่อยดูใจเย็นๆโอ้โหมาเเร็วลย้ม